ขอถ่ายคลิปไว้หน่อย หนึ่งถุง หนึ่งถุงมีกี่ใบ
สิบปลายจ้ะ
สิบกว่าใบ
จ้ะ
อันนี้แวะซื้อขนมขบเคี้ยวนะครับ อันนี้แยกไฟแดงอะไรเนี่ย น้ำบัวหลวง
ค่ะ
สิบใบเหรอ
สิบกว่าค่ะ
สิบกว่าใบห้าสิบบาทนะครับ ใบกระท่อม อ่า ขนมขบเคี้ยวของเด็กรุ่นใหม่ว่ะ เพราะว่ามันหาซื้อง่าย มันขายสี่แยกไฟแดงเลยเนี่ย ไปนู่นแหละแม่ค้าผม เดี๋ยวเห็นไหมเนี่ย เออนั่น ลองกล้องใหม่ด้วย เป็นมือถือนะครับ เดินขายกันสี่แยกไฟแดงแล้วนะครับสำหรับใบกระท่อม ก็ ลองดูลองดู อ่ะ ลองแกะกินใบดิ ครึ่งใบกันนะ
มันได้น้อยจังเลย
ผมว่านะ สมัยผมอยู่ปทุมธานีนี่ ยี่สิบใบ เออยี่สิบบาทได้หนึ่งร้อยใบนะครับ แถวนู้น แถวนู้นเยอะ ภาคกลางอะเยอะ ภาคกลางภาคใต้ แต่เชียงใหม่นี่มันลองแลลองชิมดูเลย ลองลอกใบมันออกอะไรลองลอก ก้านมันอะเออ นั่นก็ได้เคี้ยวเลย
เหมือนใบฝรั่งเลย
เหมือนใบฝรั่งรสชาติ อ่า มันจะออกอาการดีดน้องๆมา อ่าทำงานขยันเขาเรียกใบบางแดดเนาะแถวบ้านเรียกใบบางแดด อ่า มันมันไม่กลัวแดดนะครับสำหรับ
ไม่เป็น
สำหรับอ่าคนที่ทำงานกลางแดดนี่ มันจะไม่ร้อน เออเขาเรียกใบบางแดด มันจะไม่ร้อน
เปรี้ยวฝาดๆเลย
และ อันนี้กี่ใบเนี่ยใบที่สองละ
ใบเดียวเว้ย
เอาใบเดียวแล้วลอกก้านมันออก อ่า อันนี้ก้านขาวก้านแดงก้านขาว
ขาวไหม
อ่าอันนี้ก้านขาวนะครับ ก็เนี่ยครับ สี่แยกไฟแดง ก็ เริ่มมาแล้วนะครับ เริ่มมาแล้ว หมายถึงว่า ก็ ไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์หรือโทษนะ แต่เมื่อเมื่อก่อนคนงานผมนี่กินเป็นเรื่องปกติเลยเวลาทำงานเคี้ยวแล้วก็ มันไม่ร้อนอ่ะ เดินทำงานกลางแดดนี่มันไม่ร้อนเขาเรียกใบบางแดด อันนี้นับแล้วกี่ใบ สองแล้วเนาะสาม สี่ ห้า หกเจ็ด แปด เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าใบทั้งที่เคี้ยวไปแล้วเมื่อกี้ใบหนึ่ง ก็สิบห้าใบห้าสิบบาท ตกใบละ
เท่าไหร่
อ่ะกดเครื่องคิดเลขเอาแล้วกัน ก็จะบอกว่า เมื่อก่อนเมื่อก่อนนี้หนึ่งร้อยใบยี่สิบบาทนะครับบางทีก็สามสิบบาทแถวแถวปทุมอ่ะแถวสามโคกอ่ะแถว เขาเรียกตรงนั้นเขาเรียกอะไรนะอะไร อะไรคลองควายเออแถวคลองควายสามโคกแถวปทุมนะ แถวนั้นเยอะหน้าบ้านก็มีอยู่สองต้นตอนที่อยู่ปทุมอ่ะ ก็ จะบอกว่านี่นะครับ แยกน้ำบ่อหลวงนะครับ มีแล้วนะครับ มีขายแล้ว ส่วนตัวผมไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ก็อยากจะถ่ายคลิปแล้วก็อยากจะลอง อ่า ซื้อมาดูนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาฮิตกันเหลือเกิน อ๋อนะใช่แยกเออน้ำบ่อหลวงมีป้ายบอกนะครับ โอเค มีอะไรที่เราอยากรู้เราก็จะลองถ่ายดูนะครับ